สวัสดีค่ะ เหล่าซือมิ้นท์中文课堂กลับมาอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ พบกับไวยากรณ์ภาษาจีน วิธีการใช้在ในภาษาจีน คำว่าใช่นั้นจะใช้ยังไง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ใจเนี่ยหมายถึงอยู่ที่ อืม แปลว่าอยู่ที่ โครงสร้างประโยคของคำว่าใจนะ ประธาน ตามด้วยใจ ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรม อย่าลืมนะคะ ยังมีคนใช้คำว่าใจวางไว้ผิดที่อยู่นะ ใจ ตามด้วยสถานที่ เดี๋ยวซูมให้ เผื่อใครต้องเห็นไม่ชัด อืม ใจนะคะ สถานใจต้องตามด้วยสถานที่ แล้วก็ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรม ใจจะอยู่หลังตรงนี้ไม่ได้นะ อยู่ อยู่หลังนี้ไม่ได้นะคะ ผิดเลยนะ อืม มาดูตัวอย่างประโยคกัน 他在家吃饭เขากินข้าวอยู่ที่บ้าน อ่า สังเกตนี่ไง ใจก็เจีย เป็น เจียเป็นสถานที่ใช่ป่ะ ใจก็เป็นไวยากรณ์ที่เราเรียนวันนี้ อืม มาดูประโยคที่สอง เอ๊ะ 我在他在家吃饭ภาษาจีน 他在家吃饭เขากินข้าวอยู่ที่บ้านนะคะ我在图书馆看书在ตามด้วย图书馆ที่เป็นสถานที่我在图书馆看书แปลว่าฉันอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุด 弟弟在沙发上睡觉。弟弟在沙发上睡觉。沙发沙发แปลว่าโซฟาคำนี้沙发แปลว่าโซฟาอ่าเดี๋ยวให้ละอุ๊ยอืมเข้าใจปะคะ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจสามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจ Facebook เหล่าซือมิ้นจงเหวินเคอถังเลยนะอืมสำหรับใครที่ต้องการพินอินคำว่าชาฟาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขียนให้ค่ะชาฟาเสียงหนึ่งทั้งคู่ชาฟาแปลว่าโซฟาอืมโอเคขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะไวยากรณ์ภาษาจีนเกี่ยวกับการใช้ใจก็จบไปแล้วนะอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ให้เหล่าซือด้วยนะคะเหล่าซือมิ้นจงเหวินเคอถังไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ